สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับเบเบ้ พาเพลินคือเก่าเหมือนเดิมจ้า สำหรับมื้อนี้ก่อนนอนก็มีภาษิตธรรมมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าจ้า กะจาก สุภาษิตของโบราณของลาวเนาะ มื้อนี้ก็เป็นบทที่ห้าจ้ะพี่น้อง อ่าบทนี้เพิ่นก็สิมีแนวคิด บอกว่า คนที่มีสติปัญญามีความรู้ดีเนาะ มีการเอาตัวรอดที่ดีถ้า ไปไสก็เอาตัวรอดได้เจริญได้เปรียบเทียบกับคนที่บ่มีสติ เป็นคนที่โง่เขลาเบาปัญญาเนาะออกไปไสก็ย่อมตกในที่ลำบากจ้ะพี่น้องดังสุภาษิตเพิ่นว่า กบเขียดคาดจากรูออกมาเป็นอาหารเหยี่ยวกาอิ่มท้อง คนถ่อยจากเคหาที่อยู่เมื่อใด นับวันวายเวียนข้อง คาดเมี้ยนมรณา บทนี้เพิ่นก็กล่าวแปลออกมาว่า กบเขียดถ้าออกจากรูอาศัยเมื่อใด ก็จะตกเป็นอาหารอิ่มท้องของเหยี่ยวกา เปรียบกับคนโง่ ถ้าออกจากบ้านที่อยู่อาศัยเมื่อใด ก็นับวันแต่จะถึงกับความตายเมื่อนั้น อ่าโคลงสุภาษิตบทนี้เพิ่นก็พยายามเตือนให้เฮาเนี่ยมีสติมันเป็นผู้ อ่าศึกษาหาความรู้ เอาตัวรอดให้ได้ในทุกสถานการณ์ อยู่ในทุกที่เฮาก็สิอยู่ได้อย่าง สบายและก็มีความสุขจ้ะพี่น้องอันนี้ก็ฝากไว้เป็นธรรมะคติสอนใจเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหรือฟังไว้เป็นความรู้ประดับความรู้ก็ได้จ้ะพี่น้อง อย่าลืมหลักการง่ายๆคิดดีทำดีพูดดีแล้วเราจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆสำหรับมื้อนี้เบเบ้ขอตัวลาไปก่อนจ้าไว้พ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า